แท้จริงแล้วเป็นคนจ่ายสินสอด สี่สิบห้า ล้าน ล่าสุดอภิรักษ์ ซีอีโอลูกโซ่ สองพัน ล้าน เพจดังเผยเป็นคนจ่ายค่างานแต่งดีเจแมน วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากกรมสอบสวนพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการส่งมอบทรัพย์สินของนายอภิรักษ์ผู้บริหาร forex ทรี ดี กับพวกที่เป็นจำเลยอยู่ระหว่างถูกจำในเรือนจำให้สำนักงานป้องกันและปปง.มากกว่า สองร้อยสามสิบ ล้าน ทรัพย์สินจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายการ โดยทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกนำเข้าสู่ขั้นตอนการเฉลี่ยทรัพย์สินเพื่อเป็นการเยียวยาให้กับผู้เสียหายที่ถูกหลอกตามขั้นตอนของปปง.ล่าสุดเพจดังเผยว่าสรุปเรื่องงานแต่งและสินสอดของดีเจแมนและใบเตยว่า ซี อี โอ forex ทรี ดี เป็นคนจัดการให้ทั้งหมดผ่านทางช่องส่วนตัวใน YouTube ซึ่งดีเจแมนเคยตอบเรื่องนี้เอาไว้ว่าสำหรับค่าสินสอดมูลค่า สี่สิบห้า ล้านบาทที่ถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับแชร์ forex ทรี ดี นั้นเป็นทรัพย์สินของเจ้าบ่าวไม่ใช่เงินสดทั้งหมดแต่รวมถึงทรัพย์สินต่างๆอาทิบ้านเพชรทองและอื่นๆค่าจัดงานทั้งหมดก็มีหลักฐานชัดเจนส่วนกรณีที่มีข่าวผู้บริหารแชร์ forex ทรี ดี ใส่ซองงานแต่ง สิบ ล้านนั้นยืนยันไม่เป็นความจริงเพราะเราสองคนเป็นคนจัดงานกันเองทั้งนี้ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้ถูกจับตาอย่างหนักถึงความสนิทสนมกับนายอภิรักษ์จากการโพสต์ภาพร่วมกันกับอีกฝ่ายหลายต่อหลายครั้งแถมยังมีภาพไปนั่งเก้าอี้ร่วมประชุมในบริษัทอีกฝ่ายภาพกินอาหารรวมถึงข้อความที่ระบุทำนองว่าอีกฝ่ายนั้นคือน้องชายในอดีตชาติอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาดีเจแมนก็ได้ลบภาพต่างๆทิ้งไปพร้อมกับชี้แจงว่าภาพในห้องประชุมนั้นเป็นการประชุมเรื่องที่ตนไปรู้จักผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าและให้อีกฝ่ายมาทำการตลาดให้ ก่อนระบุว่าเงินช่วยงานที่ลือกันว่านายอภิรักษ์ให้มาเป็นจำนวนถึง สิบ ล้านบาทนั้นแท้จริงอีกฝ่ายใส่ซองเพียง สองพัน ซึ่งตนกับภรรยายังขำกันอยู่เลย